โอ้ขาลอย
ส่งให้พ่อไปสวรรค์แล้ว
จ้ะ
ส่งให้พ่อไปสวรรค์แล้วล้างไม้ล้างมือก่อน ของใช้ ของพ่ออีกมันมีอีกนะไม่มีผ้าห่มอยู่ในที่ห้องเก็บของ
มีอีกไหม
นี่เอามา
เอามาเผาเหรอแม่
เอ้ยเอามาเลยลูก
เอามาเลยเอามา
ให้เรามาเลยใช่ไหม
เอามาเลย อย่าเพิ่งย้อนเข้าไปมันสิหลาย
ทำไมไม่ร้าย
มันเยอะมันจะแรงมันจะแรง
เข้าใจโย ขอโทษนะ โทรกลับมาคือจะโทรได้
อย่าเพิ่งเอาเข้าไป มันสิลุกแห้งพอดมันสิไหม้อยู่ค่อยๆ
ใจครับได้ ไม่เอาเข้าตอนนี้ เดี๋ยวหมดเชื้อ อันนี้ก็แม่
แม่นเผาเลยนี่พ่อ เผาเลย ของใส่เพิ่นอย่าเพิ่งเอาเข้าไป
อ้าว
ดึงออกมาก่อนมันสิไหม้แห้งโพดรู้อยู่สิเผา เผาเยอะมันจะลุกแรงแล้วจังหน่อยดับเพลิงแล่นวอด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 มาตัวเสียนั่นใด ล้างเกิบล้างอย่างดีๆ
ขวด เดี๋ยวขวดเราเปิด เอาเรื่องไหนเนาะ
จักหน่อยก่อนจังใส่ เดี๋ยวจะได้ล้างบ้านก่อนค่อยออกไปจัดของกับน้องก่อนนะ
ใช่ อะไรให้แม่ให้หนูล้างบ้านก่อนเหรอ
ไม่แม่จะล้างบ้านกับพ่อ
อ๋อให้หนูไปก่อนใช่ไหม
นู่น ไปจัดของก่อน ไปเป็นเพื่อนน้องอยู่ ไปล้างรองเท้าไปแล้วซักเลยเด้อ
จ้ะ
ใส่คู่ใหม่เดี๋ยวจะให้คู่หนึ่ง พวกเจลพวกอะไรในบ้านฉีดล้างมือดีๆถึงบ้านพวกเจลพวกแอลกอฮอล์อะไรล้างมือดีๆ
ไป ฮะ
พ่อใส่เข้าไป ของใช้ของเขานะคะ ก็ เผาให้เขาหมดเลยนะคะ ไม่ได้เก็บไว้นะคะ ผ้าห่มผ้าห่อผ้าเช็ดตัว ของน้องพอนะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่มผ้า เช็ดตัวเขาผ้าปูที่นอนเขานะเผาพ่อจะเพิ่งเข้าไปมันไฟยังแรงอยู่ พ่อใส่ในถังก็ได้ เห็นว่าพ่อไฟไหม้บ้านจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามันได้ไหม้ไม้เป็นเห็นไหมพ่อนี่
ติด
เห็นไหมมันจะลุกแรง
ทำไมจะติดใช่ปะ
นี่ไงขนาดตะกร้าน้อยๆมันยังแรงกองบักใหญ่
โอ้โอเค
แต่บ้านหลังบักใหญ่มันจะแรงมากเลย
เนาะ
นี่ขนาดตะกร้าถ้าเป็นไม้เนี่ยมันจะ เขาว่าไม้เป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดนะพ่อ เห็นไหม แค่ตะกร้าเดียวก็ยังแรง แล้วลองพ่อลองคิดว่าบ้านหลังบักใหญ่นะ มันเป็นกองเพลิงใหญ่ๆก็เลยลาม
ลม น่าจะลมมันลมอยู่โอ้ย
เย็นเราเย็นเฝ้าอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ฉีดน้ำดับ เห็นไหมมันจะเป็นสีแดงเห็นไหม เป็นตะกร้าไหมเป็นสีแดง มันจะเป็นถ่านอะ
ตู้ตายห่าห้อน
เอาชั้นไว้ตรงนี้พ่อ
ตู้ ตากแดดจะเศร้า อู้ตายห่าที่เป็นอะไร ที่ชอบคือ ต้องเอาไปนะ
มันไม่มีอากาศถ่ายเทนะ ถ้าเขาจะทำนั่นจริงๆเขาจะต้องเจาะให้มันไม่รู มีอากาศใช่
เข้าไปป่ะมันจะ
ใช่
มันจะพุ่ง
ใช่
สลิง
สลิงฉีด
ไปเลยเนาะ
น้ำเพิ่น ใส่เลย ของใช้เขานะคะของใช้เขา ของใช้เจ้าพอมัน ผ้าเช็ดตัวผ้าห่มผ้าปูเพิ่น ตะกร้าของเพิ่นยาเพิ่น เผาทิ้งหมดเลยนะคะไม่เก็บไว้ แล้วก็ส่งเจ้าพอไปสู่สวรรค์เกิดใหม่นะพอนะ ไปสู่สวรรค์เกิดใหม่นะลูกเกิดใหม่นะ ไปเกิดใหม่ได้แล้วนะลูกนะ